สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ ISUZU D-MAX นะคะ Hi-Lender สองจุดห้า Ddi ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน เครื่อง สองจุดห้า นะคะ มีเทอร์โบด้วยค่ะ อัตราการเร่งดีขับขี่สบายค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องสวยนะคะ ไม่มีชนค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิม เครื่องยนต์ฟิตฟิตไม่พ่น ไม่ไอ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะคะ รถสวยพร้อมใช้ไร้ตำหนิงานเก็บค่ะทุกท่าน เดิมๆบางๆตลอดทั้งคันเลยนะคะ ออกจากศูนย์เชียงรายค่ะคันนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เชียงรายเหมือนเดิมนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนด้วยนะคะ เครื่องยนต์ขับดีมากๆค่ะ เครื่องฟิตฟิตไม่พ่น ไม่ไอ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ช่วงล่างแน่นๆ ขับดี คัสซีสวย ไม่ผุ ไม่ดาม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ตลอดทั้งคันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีรีโมทค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ แอร์เย็นด้วยค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถในอำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อกัน ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ